สวัสดีครับวันนี้นำเสนอ Strada นะฮะ คือ จะบอกก่อนว่า iPhone เนี่ย มันชัดมากเวลาถ่ายวิดีโอปุ๊บเนี่ย เสียงเนี่ยแบบ เครื่องดีเซลนี่เคกแรงมากจริงๆแล้ว จริงๆแล้วหน้างานเนี่ย เสียงไม่ดังขนาดนี้ ผมไปเปิดฟังหลายทีแล้วว่า มันเคกแรงมากเครื่องแต่จริงๆเครื่องปกตินะครับเครื่องไม่ได้แรงอย่างที่ได้ยิน นะฮะบอกได้เลยถ้ามานี่ไม่แรงไม่เคก ไม่เคกไม่แรงไม่หลวมนะครับ ดู ฝาโปรงเดิมครับไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำ ตัวนี้เป็นตัวโฟวินนะฮะรู้กันอยู่รายละเอียด ไม่เคยพ่นสีครับ ไม่มีพ่นสี นะฮะเอสอาร์เดิม มอกเดิม รูปก็ดูรูปเอาแล้วกันเนาะพอดี มันลบไปผมก็เลยต้องถ่ายใหม่ให้ กระจกไฟฟ้านะครับ เบาะมีขาดนิดหน่อยขายตามสภาพครับราคานี้ถ้าไปทำดีๆคอนโซลกลางไม่มีนะครับตามแล้วไม่เจอเบาะกำมะหยี่นะครับโฟวินนะครับ โฟวิน เบาะกำมะหยี่โฟวิน นะครับ เกโวนใช้งานได้หมด เกวงเกโวนใช้งานได้หมด เกโวนใช้งานได้หมด ครับ โดยรอบก็มีต้องทำสีนะครับ เราขายตามสภาพเลยราคานี้นะฮะต้องมีทำสีผูกชายชายนิดเดียว นะครับนิดหน่อย ชายชายนิดหน่อย นะครับมีสีฝาโปรงต้องเก็บนะครับ ครับผมสีฝาโปรงต้องเก็บ ยางยังแบบ ยางยังเต็มอยู่นะครับยางใช้ได้อีกศตวรรษหนึ่งอ่ะ หนาสักขนาดนี้ หนาสักขนาดนี้ดูหน้าซ้ายนะครับ โฟวินคนหานะคนหานะ ตัวนี้หายากเพราะว่าแพงป้ายแดงแพงโฟวินเนี่ย ป้ายแดงแพง มีของที่หายไปบ้างอะไรนิดหน่อยนะฮะจากร้าน รถเกือบล้านเหลือแค่ไม่กี่แสน ตัวนี้ก็เอาไปใช้ก็ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าไม่ต้องกลัวหายไม่มีขโมยแน่นอน ไม่มีขโมยขโมยแน่นอน ครับผมคัสซีนะครับดูคัสซีรถเนี่ยจะขับสำคัญคัสซีนี่เลขคัสซีครับ เลขคัสซีนี่ไม่โทรมเลยนี่คัสซีถึงแม้ข้างบนจะผุ แต่ว่าข้างล่างนี่คัสซีเดิมหมดนะครับ ไม่ผุนะครับชายผุนี่อาจจะแบบบรรทุกโนบรรทุกโน่นบรรทุกนี่นะไม่มีคราบสนิมเลยดูคัสซีได้ ดูคัสซีได้ ควันนะครับนี่สตาร์ทอยู่นะ นะครับ ไม่มีควันนะเครื่องไม่หลวมนะครับเพราะว่ามันเป็นสี่ประตูเนี่ย สี่ประตูเนี่ยจะไม่จะไม่ค่อยโทรมนะฮะดูคัสซีครับ คัสซีแห้งๆครับ อ่าดูกันเลยเมื่อท่อท่อมันโดนความร้อนมันเป็นบ้างนะครับ คัสซีแห้งทั้งเส้นทั้งเส้นนะครับ ดูยาวๆเลยไอ้นั่นไอ้นั่นท่อไอเสียไม่ต้องไปดูท่อไอเสียเป็นสนิมอยู่แล้วมันโดนความร้อน นะครับ เครื่องอาจจะดังแต่ตัวจริงไม่ดังครับมาไม่เสียเวลาแน่นอนน้ำไม่ดัน แอร์เย็น เอาไปเก็บงานนิดหน่อยโอเคครับขอบคุณครับ